หนึ่งผู้ครับหมวดปืนเล็กที่หนึ่ง
สองผู้บังคับหมู่ปืนเล็กที่หนึ่ง
สามผู้บังคับหมู่ปืนเล็กที่สอง
สี่ผู้บังคับหมู่ปืนเล็กที่สามห้าผู้บังคับหมู่ปืนกล
วันนี้ผู้หมวดจะมาอ่านคำสั่งยุทธการสถานการณ์กำลังฝ่ายเราข้าศึกเป็นกำลังจากกองพันเคลื่อนที่เร็วที่15มีกำลัง1กองร้อยกำลังหยุดหน่วยเพื่อเตรียมการ กำลังปฏิบัติการอยู่บริเวณพิกัด QR 337850บริเวณนี้นะครับ มีขวัญดีสิ่งบอกเหตุคาดว่ากำลังส่วนนี้จะทำการเข้าตีตอนแนวตั้งรับฝ่ายเราในไม่ช้านี้กำลังฝ่ายเรา ร้อยอาวุธเบาที่2บริเวณนี้ ตั้งรับใน 281600 พค64ตั้งแต่พิกัด QR 330812บริเวณนี้ ถึงพิกัด QR 358836บริเวณนี้ครับ พุ่มไม้นี้ถึงพุ่มไม้นี้ หมวดปืนเล็กที่2ตั้งรับใน 281600 พค64ทางด้านซ้ายของกองร้อยบริเวณนี้ครับ หมวดปืนเล็กที่3เป็นหมวดหนุน ตั้งรับใน 281600 พค64จากพิกัด 346805บริเวณนี้ครับ ถึง พิกัด QR 361819บริเวณนี้ครับ หมวด 60ช่วยส่วนรวมตั้งยิงในพื้นที่ของหมวดหนุนบริเวณพิกัด QR 355810บริเวณนี้ครับ หน่วยแยกและหน่วยสมทบไม่มีภารกิจ หมวดปืนเล็กที่1ตั้งรับใน 281600 พค64จากพิกัด QR 345827ถึงพิกัด 358836ครับบริเวณนี้ถึงบริเวณนี้
ครับหมู่เล็กที่สามครับ
เพื่อยับยั้งผลักดันต้านทานและทำลายกองกำลังติดอาวุธมิให้ผ่านเข้ามาในแนวตั้งรับของฝ่ายเราการปฏิบัติแนวความคิดในการปฏิบัติเจตนารมณ์ของผู้บังคับบัญชาต้องการใช้อำนาจการยิงและประสิทธิภาพของการ ลาดตระเวนวางป้องกันในการขับไล่และ ทำลายกองกำลังส่วนนี้ให้ออกนอกพื้นที่ของฝ่ายเรากลยุทธ์หมวดปืนเล็กทำการตั้งรับโดยวางกำลัง3หมู่ ปืนเล็กใกล้เคียง และด้านซ้ายของหมวดไปด้านขวาของหมู่ปืนเล็กที่1 2 3ตามลำดับหมู่ปืนกลตั้งยิงในพื้นที่ของหมู่ปืนเล็กที่3การยิงระดับความเร่งด่วนในการยิงมอบ ให้หมู่ปืนเล็กที่1 2และ3ตามลำดับ หมู่ปืนเล็กที่1วางกำลังตั้งรับจากพิกัด QR 346827ถึงพิกัด QR 349829หมู่ปืนเล็กที่2วางกำลังตั้งรับจากพิกัด 349829ถึงพิกัด QR 353833 หมู่ปืนเล็กที่3วางกำลังตั้งรับจากพิกัด QR 353833ถึงพิกัด QR 358836
ครับ
พจตถตั้งยิงขั้นต้นบริเวณพิกัด QR 346827 คำแนะนำในการประสานทุกหมู่พร้อมต้านทานข้าศึกใน 281600 พค64ลำดับความเร่งด่วนของงานในการตั้งรับหมู่ปืนเล็กจัดส่วนระวังป้องกันเฉพาะบริเวณหมู่ละ1แห่งห่างจากขอบหน้าพื้นที่การรบ ในระยะยิงหวังผลของปืนเล็ก นำอาวุธเข้าที่ตั้งยิงมอบเขตการยิงถากถางพื้นที่ยิงตรวจการเพื่อตรวจหาระยะยิงต่อเป้าหมายที่อาจเกิดขึ้นได้วางอาวุธยุทโธปกรณ์และหลุมบุคคลจัดทำแผนตรวจระยะและแผนการยิงของหมู่ จัดแปลงที่มั่นเพื่อความมั่นคงและความแข็งแรงอย่างต่อเนื่องตลอดเวลารายงานทันทีที่พบข้าศึกในพื้นที่การรบ การช่วยรบการส่งกำลังการรับประทานอาหารปฏิบัติตามรจของหน่วยตำแหน่งจ่ายอาหารของ กองร้อยอยู่บริเวณพิกัด QR 353807 ตำบลจ่ายกระสุนของกองร้อยอยู่บริเวณพิกัด QR 354807 การส่งกลับสายแพทย์ที่ปฐมพยาบาลของกองร้อยอยู่บริเวณ พิกัด QR 354807 การบังคับบัญชาและการสื่อสาร การบังคับบัญชาทกร้อยอยู่บริเวณพิกัด QR 354807 ทกหมวดอยู่บริเวณ พิกัด QR 355827 ในระหว่างปฏิบัติการ ตั้งรับหากผบหมวดไม่อยู่หรือไม่สามารถควบคุมบังคับบัญชาหมวดได้ขอมอบการบังคับบัญชาให้กับ รองผบหมวดรองผบหมู่ปืนกลผบหมู่ปืนเล็กที่1 2 3ปฏิบัติหน้าที่แทนตามลำดับ การสื่อสารนปสฉบับปัจจุบันมีผลบังคับใช้สัญญาณฉุกเฉินใช้นกหวีดยาว1ครั้งเลิกฉุกเฉินใช้นกหวีดยาว1ครั้ง สัญญาณยิงฉากป้องกันขั้นสุดท้ายใช้ผู้สีแดง1ช่อสัญญาณหยุดยิงใช้ผู้สีเขียว1ช่อสัญญาณบอกฝ่ายผ้าขาวผูกต้นแขนซ้าย สัญญาณผ่านตั้งแต่ 271800 พค64ถึง 281800 พค64ถามวิหารแดง ตอบพรหมณี มีใครสงสัยบ้าง หมู่หนึ่งตั้งยิงบริเวณใด
ครับ พิกัด QR 346827ถึงพิกัด QR 349829ครับ
หมู่เล็กที่2
ครับ
วางกำลังที่บริเวณใด
ครับวางกำลังตั้งรับจากพิกัด QR 349829ถึงพิกัด QR 353833ครับ
อันนี้เวลา 15:00 ทุกนายแยกย้ายไปปฏิบัติได้